รู้ไหมทำนิสัยแบบเนี้ยโตขึ้นมาจะไม่มีที่ซุกหัวนอนแล้วรู้เปล่า
พี่ พี่ใจเย็นๆก่อนพี่
ใจเย็นอะไรไม่ต้องพูด เร็วมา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 จะลอยกระทงละมีทั้งพลุนี่ทั้งผึ้งไข่มังกรไฟเย็นจะหมดแล้วจ้าเร็วๆนะเร็วๆนะลอยกระทงนี้ต้องมีแล้วค่ะไม่มีไม่ได้เด้อ มาเร็วมาเร็ว
พี่ผมขอ ซื้อประทีปอันนึงได้ไหมครับ
อะไร รอบที่แล้วเอาไปยังไม่ได้เอาตังค์มาให้เลย สภาพอย่างเงี้ยจะมีเงินมาซื้อเหรอฮะไปเก็บเหรียญไปเก็บเหรียญที่เขาลอยกระทงอ่ะไป รีบๆไป
ผม ขอโทษครับ
รีบๆไปเก็บขวดแกไปด้วยไปให้พ้นร้านฉันเลย อะไร แต่งตัวก็มอซอ มีเงินซื้อที่ไหนหรอ
ไม่ ไปไหนอะกินข้าวยัง เอานี่ไปกินไป
ครับ ยังไม่ได้กินข้าวเลยพี่
อ่ะเอาขนมไปกินนะ ขนมปัง กับน้ำ อ่ะให้
ให้ผมเหรอพี่
ใช่ใช่ให้ไปกิน
ขอบคุณครับ
เอานี่ไปอีกปะ
โอ้ขอบคุณครับ
เผื่อตอนเย็น ครับไม่เป็นไรช่วยกันช่วยกัน
ขอบคุณครับพี่ งั้นไม้ไปก่อนนะครับพี่
ครับสวัสดีครับ
เอ้า
สวัสดีครับเฮีย
ไอ้ไม้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ผมเอาขวดมาขายครับเฮีย
โอ้ยหนักว่ะ ขายแล้วเหรอวันเนี้ย
ครับวันนี้เก็บได้เยอะเลย
เฮ้ย เฮียสงสารเองว่ะ นะ ฮะ วันนี้เอาไป100แล้วกัน
100เลยเหรอครับเฮีย
เฮ้ยไม้ไม่เป็นไรหรอกเอาไปซื้อข้าวกินนะ
มันเยอะมากเลยนะครับเฮีย
ไม่เป็นไรเฮียให้ซื้อข้าวกินเองยังไม่ได้กินข้าวใช่ไหมล่ะ
ครับขอบคุณมากเลยครับเฮียขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม้ไม่เป็นไร ไปหาข้าวกินไป
เดี๋ยวผมจะซื้อข้าวไปแบ่งเด็กๆที่วัดนะครับ ขอบคุณครับ
กินอะไรไหมบาย ขวด
ทิศ ทิศ
ว่าไม้
เฮ้ยเองบ่นว่าไม่สบายไม่ใช่เหรอ เนี่ย ฉันซื้อยามาให้ละ
เฮ้ย เอ็งซื้อยามาให้เหรอ
เออ เอาไปเลยไม่เป็นไร
ไม่ เอ็งมีตังค์เหรอ
มี มี
ไม่ขอบคุณมากเพื่อน
ไม่เป็นไรเพื่อนไม่เป็นไร
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
เดี๋ยวฉันไปกวาดลานวัดก่อนนะ
ได้ไหม
เฮ้ย พี่เดี๋ยวก่อนพี่ เอ้า พี่เดี๋ยวก่อน นี่อะไรเนี่ย โอ้โหสร้อย กี่บาทกี่ตังค์เนี่ย เรียกไปก็ไม่ได้ยิน ทำยังไงดีเนี่ย
เฮ้ย ไอ้นั่นมันคนขายขวดไม่ใช่เหรอ มันทำอะไรอะขโมยของเหรอ นี่หยุด เมื่อกี้ทำอะไร
อะ พี่
ว้าว นี่มันสร้อยเพชรนี่ นี่นายขโมยเหรอเป็นขโมยใช่ไหมเป็นเด็กเป็นเล็กหัดขโมยแล้วเหรอฮะ ดูก็รู้ว่ามันกี่บาทเนี่ย
ไม่ใช่พี่
ไม่ต้องพูด ทำไมทำตัวแบบนี้ฮะ แต่งตัวก็ไม่ดียังจะเป็นขโมยอีก ขายขวดไปวันเท่าไหร่เนี่ยฮะ หัดขโมยแล้วเหรอ นี่มันสวยมากเลยเนี่ยนี่มันหลายแสนเลยนะ กล้าขโมยได้ยังไงฮะ รู้ไหมทำนิสัยแบบเนี้ยโตขึ้นมาจะไม่มีที่ซุกหัวนอนแล้วรู้เปล่า
พี่ พี่ใจเย็นๆก่อนพี่
ใจเย็นอะไรไม่ต้องพูด สวยมาก
คือ ผมไม่ได้ตั้งใจ จะเก็บมาเพื่อขโมยอะไรหรอกนะ แต่เมื่อกี้ มีพี่คนสวยเขาทำหล่นไว้ แต่ถ้าผมจะเอาไปมันก็คงดูไม่ดี
มันไม่ดีอยู่แล้วล่ะ
งั้น เดี๋ยว ผมฝากไว้ที่พี่ก่อนแล้วกันนะ
มาฟงมาฝากอะไรฉันจะเก็บไว้เองไปกลับบ้านได้ละ
แต่ถ้าพี่เขา มาเอาคืน
ไม่ต้องพูดไปเลย อุ๊ยฉันก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย ใส่สร้อยเพชร ใส่เสื้อสวยๆด้วย
บัว ไปไหนมา เดี๋ยวนี้แต่งตัวสวยเนาะ
เออแน่นอน
น่าจะขายดีเนาะสร้อยสวยมาก
สวยไหมล่ะ
สวย เท่าไหร่เนี่ย
ก็ไม่เท่าไหร่หรอกไม่กี่แสนเอง
โอ้มีเงินขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่
โอ้รวยเนาะ
ก็คนมันรวยไงจ้า
น้องขอโทษนะ สร้อยเส้นนี้น้องซื้อมาจากไหน
ก็ซื้อห้างแถวในเมืองไงคะ
ใช่เหรอ เมื่อวานพี่ซื้อสร้อยเส้นนี้แล้วก็ทำตกไว้แถวนี้ อันนี้คือสร้อยของพี่ใช่ไหม
มันจะเป็นของคุณได้ยังไงมันอยู่ที่ฉัน
น้องรู้ไหมว่าสร้อยเส้นนี้เป็นสร้อย limited edition มีแค่ไม่กี่เส้นที่ขายแถวนี้ และพี่ก็ซื้อไปเมื่อวานหนึ่งเส้น ถ้าน้องซื้อจริงอะนะ น้องก็เอาเลขมาให้พี่ตรวจ ว่ายังไงคะ หนูมีเลขไหมคะ
เออ อืม
เฮ้ย เดี๋ยวนะ สร้อยเส้นนี้ เมื่อวานผมเป็นคนเก็บได้ ผมฝากไว้ที่พี่ผมนึกว่าพี่จะเอามาคืนเขา
อะไรของแกเนี่ยฮะ
นี่สรุปว่ามันคือสร้อยพี่จริงใช่ไหมคะ
เอออุ้ย
เป็นสร้อยของพี่เขาผมจำได้ผมเป็นคนเก็บเองกับมือ
น้องเขายืนยันแล้วแสดงว่าหนูขโมยของพี่เหรอคะ
ฉันไม่ได้ขโมย
น้องถ้าน้องยังปฏิเสธแบบนี้พี่จะแจ้งตำรวจนะคะ แล้วพี่ก็จะเรียกทนายมาด้วย พี่จะฟ้องน้องให้น้องโดนปรับมากกว่าค่าสร้อยเส้นนี้อีกนะคะ
อะไรกันเนี่ย เอาคืนไปเลย ฝากไว้ก่อนนะไอ้คนจนไอ้คนขี้งก
ไม่ได้สำนึกเลย ขอบคุณมากนะ ขอโทษที่ทำให้วุ่นวายนะคะ ขอโทษด้วยจริงๆนะคะ อ้าว น้อง เดี๋ยวค่ะ
อ๋อครับ
น้องเป็นคนที่เก็บสร้อยของพี่ได้ใช่ไหมคะ
อ๋อ ครับใช่ครับ
ขอบคุณมากเลยนะ พอดีว่าสร้อยเส้นเนี้ย พี่อะ กะว่าจะฝากไปซื้อคุณแม่ไปให้คุณแม่น่ะ
อ๋อครับไม่เป็นไรครับ
ถ้าหายไปนี่แย่เลยต้องขอบคุณจริงๆนะน้อง
ครับ ของมันก็ไม่ใช่ของผมผมก็เก็บไว้ครับ
ขอบใจมากนะ น้องเป็นคนดีมากเลย แล้วนี่ น้องสนใจจะไปทำงานกับพี่ไหม
ทำงาน
ใช่ พอดีว่าพี่มีตำแหน่งผู้ช่วยผู้จัดการว่างอยู่น่ะ สนใจไหม เดี๋ยวพี่จะให้คนเทรนงานให้ อยากไปลองดูไหม
ผู้ช่วยผู้จัดการเลยเหรอครับ
ใช
แต่
่
ผม จะเหมาะกับตำแหน่งนั้นเหรอครับผมเนื้อตัวมอมแมมแล้วก็เป็นเด็กวัดธรรมดา มันจะดีเหรอครับ
น้อง น้องอ่ะมีคุณสมบัติที่จะเป็นคนดีนะรู้ไหม น้องเป็นคนที่ซื่อสัตย์ อย่างของที่พี่ทำตกเอาไว้ น้องก็ไม่ได้เก็บไปเอง น้องตั้งใจจะเอามาคืนพี่ น้องเป็นคนที่ซื่อสัตย์มากเลยนะ พี่เชื่อเลยว่าถ้าน้องไปทำงานกับพี่ ที่โรงงานของพี่ น้องจะไม่มีวันทุจริตพี่แน่นอน
จะให้ผมไปจริงๆเหรอครับ
จริงสิ อยากไปไหมล่ะ
อยากครับอยาก ขอบคุณมากนะครับพี่ขอบคุณมากนะครับ
พี่ดีใจมากเลยนะที่จะได้ทำงานกับน้อง เดี๋ยวผู้ช่วยพี่ขับรถอยู่ข้างหน้าน่ะเขาน่าจะจอดรถแล้วล่ะไปะเดี๋ยวเดินไปกับพี่ โอเคปะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เปิดเลย
กายจะจนแต่หาใช่หัวใจไม่ ตัวฝักใฝ่หาเงินเพื่อช่วยเพื่อน ถึงจะเป็นแค่เด็กวัดแต่ไม่เลือน ใจคอยเตือนไม่เคยต้องขโมยใคร